ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Black Clover M กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำว่าตู้ใหม่เราควรที่ต้องอัญเชิญไหมสำหรับตู้ ลิชไลอาและตู้ฟาน่าเวสโตมีตู้การันตีด้วยนะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเขามีตู้ใหม่เข้ามาตอนช่วงตีสี่ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณหกโมงเขามีเข้ามาถึง สาม ตู้ด้วยกันนะครับ ตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตู้การันตีนะครับ แต่เราต้องใช้ Black Crystal แบบพรีเมียมในการปลดล็อกเพื่อเปิด ถ้าเราเปิดครบ สาม ครั้งอ่ะเราก็จะได้การ์ดของเขา หมายถึงอัญเชิญแบบ สิบ ครั้งนะครับสามครั้งจะได้รับการ์ด และถ้าเราเปิดไปจนถึงการันตีก็จะได้รับแบบตัวละครแน่นอนนะครับหนึ่งตัว ส่วนตู้ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตู้ลิสและก็ไลอาซึ่งเขาก็จะเพิ่มโอกาสการได้รับตัวละครทั้ง สอง ตัวนี้ สอง ตัวนี้ก็จะเป็นสาย Attacker ทั้งคู่นะครับ นอกจากจะเพิ่ม rate up ของตัวละครแล้วก็ยังเพิ่ม rate up ในส่วนของหน้า skill บางทีถ้าเราดวงดีก็อาจจะได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับในการเปิดแบบ สิบ ครั้ง อันนั้นคือดวงดีนะครับ <laughs> เห็นในกลุ่มโพสต์กันเนี่ยเปิดได้ สี่ ตัวเลย ตัวใหม่อย่างละ สอง ตัวนะครับเกินบางทีนะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับก็จะเป็นตู้ฟาน่ากับเวสโตเขาก็จะเพิ่ม rate up เหมือนกัน ใน สอง ตู้นี้ถ้าไม่รวมตู้การันตี เราควรจะต้องเปิดตู้ไหนดีล่ะ โดยพื้นฐานเราก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราจะเล่นนะครับหรือทีมที่เรามี ถ้าในกรณีที่เราเล่นทีมแดง แต่เราต้องการแท้งโดยไม่ใช้บาโล ก็ให้เปิดหาเวสโตได้นะครับเพื่อเป็นแท้งในทีมแดง และเป็นแท้งในทีมอนาคต หรือเราต้องการตัว attacker สายเทคนิค โดยที่เราไม่ได้ทำยามิ ก็อาจจะต้องไปเปิดหาฟาน่าเพราะตัวนี้ก็จะเป็นสาย attacker แต่ในกรณีที่เราจะเอา skill ผสานหรือ skill สังกัดเนี่ยอาจจะต้องมาเข้าคู่กับเวสโตนะครับถึงแม้ว่าจะคนละสี แต่เขาก็จะได้เผาไหม้สามารถเอาไปเล่นทีมเผาไหม้เผาแบบเดือดๆได้นะครับแต่ส่วนมากจะแนะนำให้เปิดตู้แรกมากกว่าลิสกับไลอาในการที่เราได้ สอง ตัวละครนี้มานะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากการที่เราจะไปเล่นทีมเขียว ก็จะเล่นได้หลายแบบมากขึ้น โดยลิสกับไลอาถึงแม้ว่าจะเป็น attacker ทั้งคู่ แต่ยิ่งเราเอามาอยู่ทีมเดียวกัน ความโหดก็จะบังเกิด เพราะเขาจะมี skill ผสานที่จะทะลุป้องกันเลเวลสองสร้างความเสียหายโดยไม่สนใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันศัตรู อันนี้ก็จะเดือดมากๆ แรงโคตรๆเลยครับ เหมือนเราเอามาฆ่าทีมเทคนิคสีฟ้าใน meta Arena อย่างพวกมาร์คได้เลยนะครับ ถ้าจะเปิดตู้บนนะครับต้องได้ทั้ง สอง ตัวนะ เพราะ สอง ตัวนี้เก่งทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าเราสามารถเล่นแยกตัวได้หรือเปล่า ก็สามารถเล่นแยกตัวได้เช่นกันนะครับ แต่เล่นคู่กันอ่ะมันจะโหดและดึงประสิทธิภาพได้มากกว่านั่นเองสำหรับทีมที่แนะนำของเขานะครับ แน่นอนว่าต้องมีมิโมซาอยู่ในทีม และเราไปหาลาเดสมาใส่ ลาเดสก็จะเป็นตัวละคร tanker ตัวนี้นะครับลาเดสสปิริโตเอาไปยืนคู่กับมิโมซาเพราะว่าลิสกับไลอาเราจะมายืนคู่กันอีกช่องนึง หรือว่าเราจะเล่นเป็นริวโบวามอตี้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย debuffer ซึ่งจะสามารถ stun ศัตรูได้เพิ่มความเสียหายที่ได้รับของศัตรูนะครับ แล้วไปใส่ลิสกับไลอา โดยแค่เปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้จะเป็นอะไรที่ combo คู่กันโหดมากๆนะครับและในการที่เรามีทีมเขียวเราก็จะสามารถลง dungeon เทคนิคได้ง่ายมากขึ้นจะท้าทายอะไรก็ได้เกี่ยวกับสีฟ้าเนี่ยลงได้หมดเลยนะครับจะพาเราจบชั้นสิบห้าได้ไม่ยากเพื่อในกรณีที่เราจะไปเล่น ไอ ดี ใหม่แล้วไปเล่นทีมสีเขียวก็สามารถเปิดหาตู้นี้สองตัวได้เลยนะครับแล้วค่อยไปเลือกกุญแจเป็นมิโมซาอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันในกรณีที่เราจะไม่เปิดหาได้ไหมไม่ต้องเปิดหาก็ได้นะครับถ้าใครอยากข้ามตู้ใครอยากดองเพชรเพราะเดี๋ยวตู้ซีซั่นหน้าก็จะมาอีกประมาณสิบวันหลังจากวันที่ลงคลิปนะครับไปรอเปิดหาทีมแดงก็จะดีกว่าแต่ถ้าเราเปิดหาตัวละครทีมเขียวตอนนี้เราก็จะได้เล่นตอนนี้ส่วนถ้าใครไม่เปิดก็ใช้ทีมนี้ไปก่อนนะครับเป็นทีมพื้นฐานที่จะช่วยให้เราเนี่ยลงดันลงด่านได้เหมือนกันโดยใช้ตัวหลักก็จะเป็นยูโนะเนี่ยแหละครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นเป็นสายดองเพชรเพื่อไปเปิดตู้หน้าๆรออย่างโนเอลหรือจูเลียสหรือว่าเราอยากจะโหดตอนนี้ไปเล่นทีม full เขียวโดยที่เราเอาเพชรที่ดองมาเนี่ยไปเปิดสุ่มแต่จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ถ้าใจดีอ่ะไปรีไอดีใหม่ <laughs> จะดีกว่านะครับฉะนั้นมีงบให้เปิดตู้บนตู้ฟาน่ากับเวสโตก็อาจจะข้ามไปก่อนได้นะครับส่วนถ้าใครมีงบมากกว่านั้นก็ไปเปิดตู้การันตีอันนี้ก็จะได้ตัวละครแบบแน่นอนเมื่อเราเปิดถึงการันตี step สุดท้ายได้การ์ดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเปิดอันนี้สักสิบใบละกันนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะวิ่งกดไปนะครับแต่เดี๋ยวก่อนตรงข้ามฉากอัญเชิญเนี่ยผมขอปิดก่อนละกันจะได้เห็นด้วยว่ามันมีสีทองไหมหรือไม่มีกันนะอัญเชิญไปครับบึ้ม ประตูสีทองอยู่ มีชุดคุณหนูลืมตาหรือเปล่าเอ้ยลืมตา ลืมตาอย่างนี้ ลุงมาหนึ่ง สองเลย ขอได้สองตัวนะฮะการ์ดไม่ต้องก็ได้ <laughs> ลุ้นไปนะครับเปิดสิบครั้ง เถอ เอส อาร์ Defender ไม่ใช่ Debuffer ตัวละคร Debuff ก็มานะครับอย่าการ์ดนะ ขอเป็นตัวอย่าการ์ด ตัวมาก่อนการ์ดค่อยว่ากัน แคทเธอรีนไปครับ เขียวการ์ด ไปต่อ บึ้ม ว่ายังไงสิเอ้ยโอ้โหการ์ดจบเลย จบเลยการ์ดลิสต์นะครับมาทำไมนี่ การ์ดเขาก็ถือว่าดีอยู่นะครับเพิ่มแรงโจมตีเพิ่มอัตรา critical แต่เราไม่อยากได้เราอยากได้ตัว อันนี้ล่ะโอเคการ์ดเขียวอยู่นะฮะ การ์ดเขียว ต่อไปตัวตัวตัว ปึ้ม แล้วก็เฮ้ยยังยัง ไปต่อ ตัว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 เอสอา ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่อยากได้การ์ด <laughs> ไป อย่างตัวอันนี้ตัว มาไหม เอ้ยตัวอยู่แต่ ไลอาปะเนี่ย ไลอาก็โอเคครับ ไลอาได้อยู่ เฮ้ นี่ก็ยังได้ตัวนะครับ การเปิดสิบครั้งได้ทั้งตัวได้ทั้งการ์ด แต่เป็นการ์ดของตัวละครอื่นนะ อย่างน้อยผมก็มีตัวเล่นแล้วนะครับไลอา <laughs> แต่ถ้ามาคู่นิดได้ก็จะเถื่อนมากๆ เปิดตู้นี้ไปแล้วสิบ เปิดอีกตู้หนึ่งสักสิบดีไหมอ่ะลองสักหน่อยแล้วกันนะครับ โลภขึ้นมาอีก ไป สิบไปอัญเชิญ โอ้โห ไม่ชุดคุณหนู แต่คุณปู่ลืมตาไหม เออ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งเขียวทั้งนั้นเลย ป๋าหนึ่งเองครับ รู้สึกว่าตู้นี้จะค่อนข้างเกลือนะ การ์ดก็ไม่ได้ใช่อันที่เราต้องการด้วย ไปอีกสักสิบแล้วกันนะครับ ไปเพชรเพิร์ดไม่ต้องดองแล้ว อัญเชิญไป ชุดคุณหนูอยู่ บึ้ม ลืมตามาครับ เอส เอส อาร์ มาหนึ่ง อีกสักหนึ่งไหม อีกสักหนึ่ง ชวิงชวิง <laughs> โอ้โห การ์ดมาเลยครับ จบเลย การ์ดเวสโตเอามาทำไมครับนี่ ให้ barrier ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเป็นเวลาสอง turn เมื่อฟื้นฟูพลังชีวิต เหมือนจะดีการ์ดมาเฉย ทั้งๆที่โอกาสออกการ์ดนี่ยากกว่าตัวอีกนะครับ แต่มาแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะ อ่ะ ผมไปเปิดตู้แรกแล้วกัน อีกสักสิบ มีการ์ดแล้วต้องมีตัวตัวอื่น ชุดนะครับ ลืมตาไหม เออ กระแทกตาไปอีกสักทีหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นการเปิดล่อ เปิดล่อ แสงจ้าๆแบบนี้ อาจจะเป็นการ์ด ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน กดไปครับ หน้า skill ไม่ไม่ดีนะ โอ้โห นั่นไง หน้า skill ฮะ skill นี้ด้วย โอ้โห ยากเลย skill <laughs> เอเดดาก็มาอยู่นะครับ แต่มันเป็นหน้า skill อะเอามาทำไมครับเนี่ย ยากนะครับ ตัวก็อยากได้ เอเดาก็มา แต่การ์ดมาอย่างนี้มันไม่ work เลยนะครับ ทำไมมันออกหลุด rate แบบนี้ล่ะครับ อีกสักสิบป่ะ บึ้ม แล้วยังไงซิ ได้ลุ้นอีกเหรอ เออโหลืมตารัวๆอือหือ และแสงไม่จ้าแบบตะกี้ อาจจะเป็นตัวหรือเปล่า
そういった歪みから我々は生まれたんだ。その歪みを正すためにね。
เฮ้ยเฮ้ย ต้องอย่างนี้สิครับ พวกเราเกิดมานี่ลิส
この学んだ当主、リ
ของจริง ดีนะไม่เปิดถึงการันตีนะครับ ตัวมาก่อน แต่ของอื่นๆนี่เขียวหมดเลยนะครับปุ๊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 บอ่า มีตัวมีการ์ดไลอาร์ไม่มีการ์ดไม่เป็นไรนะครับ ใช้การ์ดก่อนหน้านี้ได้อยู่ เรียกได้ว่าเปิดไปสามสิบครั้งได้สองตัวก็ตึงๆนะครับ แต่มีการ์ดลิสต์ด้วย <laughs> การ์ดไลอาร์ไม่มี ถ้ามีการ์ดไลอาร์ได้คัดลอก buff ของศัตรูสองชนิดเลยนะ อยากเปิดอีกสักหนึ่งครั้ง แต่เป็นของตู้นี้จัดไป ตู้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ชุดชุดคนหนูอยู่ ลืมตาไหมเนี่ยลุง ลุง เออ ชุดคุณหนูแต่ก็เกลือนะครับ ไม่น่าเป็นประตูสีเขียวนะอย่างนี้ คือประมาณว่าเราได้ตัวไง แต่ก็คงแบบ ช้ำเกินอ่ะอีกสักทีหนึ่งครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าตู้นี้มันจะ เถื่อนเกินไปนะครับ ต้องมาสิ อืมลืมตา ปาหน้าก็ได้ เอ้ยสองไปเอ้ยนะ <laughs> โลกเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะริวใช่ไหม โอ้โห ทีมเขียวฟูฟูตึงๆไปครับริว บูวามอตี้ อ้าว ได้ตัวครับก็ยังดี ต้องอย่างนี้สิครับ ออกหลุดเลท <laughs> ครบเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ลาเดส แต่ก็ไม่เป็นไร เสียเพชรไปประมาณ หกพัน นี่ยิ้มแฉ่งนะครับ <laughs> นี่ก็คือผลประกอบการที่ผมได้มานะครับ สามตัวละครทีมเขียว ยังไงก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้ข้ามนะตู้นี้ แต่ถ้าเปิดเปิดเอา สอง ตัวละครนี้ เราจะได้เล่นทีมเขียวได้ง่ายๆ โดยที่เรามีมิโมซ่าอยู่แล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ